ในโลกของเรามีเกาะอยู่แห่งหนึ่งครับ เกาะที่เต็มไปด้วยป่าดงดิบ และถูกโอบล้อมด้วยมหาสมุทร ที่นั่นไม่มีสัญญาณมือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีแสงไฟจากอารยธรรมใดๆ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดนะครับ ก็คือไม่ว่าใครก็ตามที่พยายามจะเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นนักสำรวจ ทีมกู้ภัย หรือแม้แต่ผู้ศรัทธาในศาสนา เกาะแห่งนี้ก็จะส่งเพียงร่างที่ไร้วิญญาณกลับออกมาเท่านั้นครับ ทำไมในยุคที่เราพิชิตดวงจันทร์ได้แล้ว มันกลับยังมีจุดหนึ่งบนแผนที่ที่รัฐบาลต้องขีดเส้นแดงวงเอาไว้ และประกาศชี้ชัดครับว่าห้ามใครเข้าใกล้โดยเด็ดขาด สำหรับเรื่องราวในวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟังครับ ว่าแท้จริงแล้วเกาะต้องห้ามกลางมหาสมุทรที่ปกป้องความลับมานานหลายหมื่นปี มันได้เก็บซ่อนอะไรไว้กันแน่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง podcast yamyen และคุณอยู่กับผมเช่นเคย ตูนครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ คดีปริศนา หรือเรื่องจริงที่มีความลับซ่อนอยู่ คุณมาถูกที่แล้วครับ ถ้าดูแล้วชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับ และเช่นเคย อย่าลืมเตรียมขนมเตรียมกาแฟกันให้พร้อม แล้วถ้าใครรับชมก่อนนอนก็อย่าลืมห่มผ้ากันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยครับณใจกลางมหาสมุทรอินเดีย มันก็มีพื้นที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาที่เรียกว่าอ่าวเบงกอลครับ ซึ่งทะเลบริเวณนี้ถ้าเราดูเผินๆ มันก็เหมือนทะเลทั่วๆไป แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะครับ มันคือหนึ่งในผืนน้ำที่เต็มไปด้วยความลึกลับที่สุดในโลก หลายศตวรรษมาแล้ว เรือขนส่งสินค้าหลายลำที่เคยแล่นผ่านที่นี่ บางลำก็ไม่เคยถึงจุดหมาย และบางลำก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางทะเลที่เงียบสงบจนผิดปกติ นักเดินเรือต่างก็เชื่อกันว่าอ่าวแห่งนี้มันอาจจะมีบางสิ่งที่ไม่ต้องการให้ใครเข้ามาใกล้ ถ้าคุณลองเปิดแผนที่ดูดีๆนะครับ คุณจะเห็นกลุ่มเกาะเล็กๆ ที่เรียงตัวกันอยู่ตรงมุมทิศตะวันออกของอินเดีย นั่นก็คือหมู่เกาะอันดามันและนิโคบาร์ ที่นั่นมีน้ำทะเลสีฟ้าใส มีหาดทรายขาวสะอาด และปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบสีเขียวขจีจนหลายคนนะครับ ต่างก็เรียกที่นี่ว่าสวรรค์ของเอเชียใต้ แต่ทว่าในหมู่เกาะสวรรค์เหล่านั้น มันกลับมีเกาะหนึ่งที่ไม่เหมือนใครครับ เป็นเกาะที่ไม่มีใครเข้าไปได้ เกาะที่รัฐบาลอินเดียถึงกับต้องประกาศให้เป็นเขตหวงห้าม และขีดวงรัศมีห้ามเข้าใกล้ เอาไว้ถึง 5 ไมล์ทะเลรอบเกาะนั้น ซึ่งชื่อของมันนะครับ ก็คือ North Sentinel Island เกาะเล็กๆแห่งนี้มันมีขนาดพอๆกับเกาะแมนฮัตตันในนิวยอร์กแต่ทว่าแทบไม่มีใครในโลกเลยนะครับที่เคยได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในเกาะนั้นทุกครั้งที่มีใครพยายามจะเข้าใกล้ไม่ว่าจะเป็นเรือประมงนักวิจัยหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ของรัฐบาลเองสิ่งเดียวที่พวกเขาได้รับกลับมาก็มักจะเป็นห่าธนูและหอกที่พวยพุ่งออกมาจากแนวป่าดงดิบ เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งที่ดูเหมือนจะปกติแต่ถ้าคุณได้ฟังมันในความเงียบจริงๆนะครับคุณจะรู้เลยว่าเสียงของทะเลที่นั่นมันเหมือนกำลังจะเตือนอะไรบางอย่างเตือนให้เราอย่าเข้าไป และคำถามก็คือใครกันแน่ที่อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนั้นและทำไมพวกเขาถึงปกป้องมันอย่างเอาเป็นเอาตายขนาดนี้ ตลอดเวลาหลายพันปีที่ผ่านมาโลกภายนอกก็กำลังหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับเรามีดาวเทียมมีอินเทอร์เน็ตเรามีเครื่องบินที่บินข้ามทวีปได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ในขณะเดียวกันนั้นบนเกาะ North Sentinel กลับยังมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ชีวิตของพวกเขาหยุดอยู่ในยุคหินครับซึ่งพวกเขาถูกเรียกว่า Sentinelese และพวกเขาก็คือชนเผ่าที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกครับ นักมนุษยวิทยาต่างก็เชื่อว่าชนเผ่านี้อาศัยอยู่บนเกาะ North Sentinel มานานกว่า 60,000 ปีโดยไม่เคยมีการติดต่อกับโลกภายนอกเลย ตัวเลข 60,000 ปีนี้ไม่ได้มาจากการขุดค้นแต่อย่างใดนะครับแต่มาจากการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมของชนเผ่าใกล้เคียงในอันดามันซึ่งถูกสันนิษฐานว่าเป็นลูกหลานโดยตรงของคลื่นมนุษย์ที่อพยพจากแอฟริกาใต้ในยุคแรกเริ่ม ซึ่งนั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนั้นพวกเขาไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้แลกเปลี่ยนและไม่เคยต้องการโลกของเราเลยครับ และแม้แต่ในตอนนี้ในปี 2025 เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าพวกเขาพูดภาษาอะไรหรือแม้แต่มีจำนวนกี่คนกันแน่สิ่งเดียวที่เรารู้แน่ชัดนะครับก็คือพวกเขาไม่ต้องการเรา มีรายงานจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยอินเดียที่เล่าไว้ว่าหลังจากเหตุการณ์สึนามิในปี 2004 พวกเขาได้บินสำรวจพื้นที่เหนือเกาะเพื่อดูว่าชนเผ่ายังรอดชีวิตอยู่หรือไม่และในขณะที่เฮลิคอปเตอร์นะครับกำลังลอยอยู่เหนือชายหาดชายคนหนึ่งก็เดินออกมาจากแนวป่ายกคันธนูขึ้นแล้วปล่อยลูกศรพุ่งเข้าใส่เครื่องบินอย่างไม่ลังเล นักบินเล่าว่าลูกศรนั้นพุ่งเข้ามาโดนกระจกหน้าจนได้ยินเสียงดังปังลูกธนูที่พุ่งขึ้นฟ้าราวกับจะประกาศให้โลกรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ ซึ่งมันก็คือภาษาของการปฏิเสธที่ชัดเจนที่สุดครับ สำหรับโลกภายนอกอย่างเราๆนะครับ พวกเขาอาจจะเป็นชนเผ่าลึกลับ แต่สำหรับพวกเขาแล้ว เราคือผู้บุกรุก และในมุมมองของพวกเขานะครับ เกาะแห่งนี้คือทั้งบ้าน ทั้งโลก และทั้งจักรวาล พวกเขาไม่ต้องการอะไรจากเราเลย ไม่ต้องการของกิน ไม่ต้องการเทคโนโลยี แม้แต่พลาสติกหรืออุปกรณ์ที่เราทิ้งไว้บนชายหาด พวกเขาก็จะโยนมันทิ้งกลับลงทะเลไป มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นครับ ที่พวกเขาเลือกที่จะเก็บไว้ นั่นก็คือเศษเหล็กจากซากเรือ เพื่อใช้ตีขึ้นรูปเป็นหัวหอก และใช้เป็นลูกธนู ฟังดูดิบเถื่อนใช่ไหมครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันกลับดูบริสุทธิ์ จนแทบไม่เหลือมนุษย์คนไหนที่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว และนี่คือเหตุผลที่นักมนุษยวิทยาทั่วโลกต่างก็เรียกพวกเขาว่า The Last Untouched Tribe ชนเผ่าสุดท้ายบนโลกที่ยังไม่เคยถูกแตะต้อง ในปี 1967 นักมนุษยวิทยาชาวอินเดียที่มีชื่อว่า T.N. Pandit ได้พยายามเข้าใกล้เกาะนี้เป็นครั้งแรกครับ เขานำทีมสำรวจขนาดเล็กพร้อมของขวัญ ผลไม้และเครื่องประดับต่างๆ ไปวางไว้บนชายหาด ซึ่งพวกเขาหวังไว้ครับว่าจะได้เห็นการต้อนรับจากผู้คนบนเกาะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาเห็นเงาคนจำนวนหนึ่งเริ่มโผล่ออกมาจากแนวป่ารก มือกำหอกและธนูเอาไว้แน่น และเริ่มตะโกนออกมาเป็นคำที่ไม่มีใครเข้าใจ ก่อนจะเริ่มปาหอกนะครับ และยิงธนูพุ่งเข้าใส่ จนทีมสำรวจต้องรีบหนีออกมาแทบไม่ทัน ซึ่งในภายหลังแพนดิตได้บอกต่ออีกครับว่า เขาไม่เคยรู้สึกได้ถึงความเกลียดชังที่บริสุทธิ์ขนาดนั้นมาก่อน ตั้งแต่นั้นมารัฐบาลอินเดียจึงเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดขึ้น ไม่มีการให้เข้าใกล้ ไม่มีการวิจัย ไม่มีการถ่ายภาพจากระยะประชิด และในที่สุดเกาะนี้ก็ถูกประกาศให้เป็นเขตต้องห้ามอย่างถาวร และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ North Sentinel Island ได้กลายเป็นจุดว่างบนแผนที่ ทั้งๆที่มันตั้งอยู่ใจกลางเส้นทางเดินเรือของหนึ่งในมหาสมุทรที่พลุกพล่านที่สุดในโลก และในปี 1981 ก็มีเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งที่ชื่อว่า Primrose ซึ่งในเวลานั้นของการเดินเรือก็ได้เกิดพายุรุนแรงขึ้นกลางอ่าวเบงกอลครับ เรือพิมโรสเลยถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยตื้นบนชายฝั่งของเกาะแห่งนี้ ลูกเรือทั้งหมด 28 ชีวิต ที่โชคดีรอดชีวิตจากพายุโหมกระหน่ำ แต่ดันต้องมาติดอยู่บนเกาะต้องห้ามแห่งนี้แทน ซึ่งในคืนแรก พวกเขาต่างก็คิดว่ายังโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ แต่ความจริงแล้ว พวกเขากำลังหนีความตายมาเจอกับความน่ากลัวที่แท้จริงต่างหาก ในเช้าวันต่อมา ลูกเรือก็เริ่มเห็นคนแปลกหน้าปรากฏตัวออกมาจากแนวป่าดงดิบ พวกเขามีรูปร่างสูงใหญ่ เนื้อตัวเปลือยเปล่า ในมือถือหอก และกำลังมุ่งหน้าเข้ามาใกล้เรือทีละน้อย ลูกเรือเห็นอย่างนั้นจึงรีบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปทางวิทยุทันทีนะครับ พวกเขารายงานไปโดยมีข้อความสั้นๆที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังว่า พวกเรากำลังถูกล้อม ซึ่งพวกเขาในตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ต้องอยู่บนเรือที่ไม่มีอาวุธ และมองดูคนเหล่านั้นที่จ้องมองพวกเขาจากชายหาด ราวกับเหยื่อที่อยู่ในกรงและรอวันที่จะถูกล่า แต่ทว่าโชคชะตาก็ยังคงเข้าข้างพวกเขาครับ ผ่านไปไม่นานพายุก็กลับมาอีกครั้ง พายุที่เคยทำร้ายพวกเขากลับกลายมาเป็นความหวังใหม่ ซึ่งมันซัดเรือให้ชนตื้นจนค่อยๆไกลออกมาจากชายฝั่ง และเพียงไม่กี่วันต่อมานะครับ เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอินเดียก็ตามมาช่วยพวกเขาออกไปได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น โลกก็เริ่มตระหนักได้ว่าเกาะเล็กๆกลางอ่าวเบงกอลแห่งนี้ มันไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ต้องห้าม แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่างโลกของเรากับโลกอีกใบหนึ่งที่เวลาไม่เคยแตะต้องมันเลย และซากของเรือพริมโรสก็ยังคงจมอยู่ตรงนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเหมือนคำเตือนเงียบๆให้กับทุกคนที่คิดจะเข้าใกล้เกาะแห่งนี้ครับ แล้วถ้าเรื่องราวทั้งหมดที่คุณได้ฟังมายังทำให้คุณรู้สึกว่าเกาะนี้มันก็แค่ลึกลับ ใน part ต่อไปคุณจะได้รับรู้ครับว่าความลึกลับนั้นมันฆ่าคนได้จริงๆ และเหตุการณ์ครั้งนี้เองครับที่ทำให้ North Sentinel Island กลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วทั้งโลก และยิ่งตอกย้ำให้รัฐบาลอินเดียประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่ากฎห้ามเข้านั้นจะไม่มีวันถูกยกเลิก ชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าจอห์นอันเลนเชาชายวัย 26 ปีจากสหรัฐอเมริกา ผู้มีความฝันเพียงอย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือนำคำสอนของพระเจ้าไปเผยแพร่ให้ผู้คนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ จอห์นเติบโตขึ้นมาในครอบครัวคริสเตียนครับ และตลอดชีวิตเขาก็หลงใหลในเรื่องราวของนักสำรวจยุคโบราณ โดยเฉพาะมิชชันนารีผู้พลีชีพที่สละชีวิตเพื่อความเชื่อของตน ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น จอห์นเคยเขียนในบันทึกเอาไว้ครับว่า ผมอยากออกเดินทางไปยังที่ที่ไม่รู้จัก เพื่อบอกให้คนที่นั่นรู้ว่าพระเจ้ารักพวกเขา และเป้าหมายนั้นก็ไม่ใช่ที่ไหนอื่นเลยครับ แต่มันคือเกาะต้องห้าม North Sentinel Island เขาใช้เวลาอยู่หลายปีในการศึกษาเรื่องชนเผ่านี้ อ่านเอกสารของนักมนุษยวิทยาทุกคนที่เคยพยายามเข้าไป ดูทุกภาพดาวเทียมที่หาได้ และเตรียมร่างกายด้วยการฝึกเอาชีวิตรอดในป่า รวมถึงเรียนรู้วิธีปฐมพยาบาล และกักตัวไม่ให้เป็นพาหะนำโรค นั่นก็เพราะเขารู้ดีครับว่า ถ้าเพียงเชื้อไวรัสจากโลกภายนอกได้หลุดเข้าไปในเกาะนั้น มันอาจจะหมายถึงการฆ่าคนทั้งเผ่าโดยไม่ตั้งใจ หลายคนมองเขาว่าเป็นคนบ้า แต่สำหรับจอห์นแล้วนี่คือภารกิจศักดิ์สิทธิ์ เขาเชื่อว่าพระเจ้าส่งเขามาเพื่อสิ่งนี้ ถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่า โอกาสจะรอดกลับมานั้นแทบจะไม่มีเลย ซึ่งก่อนออกเดินทางนะครับ เขาก็ได้เขียนจดหมายถึงพ่อแม่ไว้ว่า อย่ารู้สึกเสียใจเลยนะ ถ้าผมไม่ได้กลับมา เพราะผมกำลังทำในสิ่งที่ผมเชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้ผมทำจริงๆ และแล้วในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 จอห์นก็ได้เดินทางมาถึงหมู่เกาะอันดามัน ซึ่งห่างจากเกาะต้องห้ามเพียงไม่กี่ชั่วโมงทางเรือ เขาจ้างชาวประมงท้องถิ่นกลุ่มหนึ่งให้พาเขาเข้าใกล้เกาะที่สุดเท่าที่จะปลอดภัยครับ แลกกับเงินก้อนโตและสัญญาว่าจะไม่ให้พวกเขาเข้าไปในเขตต้องห้าม ซึ่งชาวประมงหลายคนก็เตือนเขานะครับ อย่าไปเลยที่นั่นมันฆ่าคนมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่จอห์นเพียงแค่ยิ้มออกมาและตอบกลับไปสั้นๆครับว่า ถ้าผมตายก็ให้ผมตายในนามของพระเจ้าเถอะครับ ในคืนนั้นเขานั่งอยู่ในเรือเล็กๆกลางทะเลที่มืดสนิท คลื่นลมสงบ และในใจของเขาก็เต็มไปด้วยไฟแห่งศรัทธาที่กำลังลุกโชน ซึ่งในรุ่งเช้าของวันถัดไปนะครับ เขาก็จะได้เริ่มภารกิจที่ไม่มีใครคนไหนในโลกเคยทำสำเร็จมาก่อน ในเช้าวันนั้น จอห์นตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงคลื่นที่ซัดกระทบตัวเรือเบาๆ เขามองไปที่ขอบฟ้า เห็นหมู่เกาะเล็กๆที่เรียงตัวอยู่ไกลๆ และท่ามกลางหมู่เกาะเหล่านั้นนะครับ ก็มีเกาะหนึ่งที่เขารอมันมาทั้งชีวิต นั่นก็คือ North Sentinel Island เขาหันไปมองชาวประมงท้องถิ่น7คนที่ยืนเงียบอยู่บนเรือแม่ ซึ่งก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาครับ เพราะทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อจากนี้ มันคือการก้าวข้ามเส้นต้องห้ามของมนุษย์ ก่อนที่จะลงเรือคายักเล็กไป จอห์นเปิดคัมภีร์ไบเบิลของเขา และในหน้าที่ถูกคั่นไว้ด้วยกระดาษโน้ตใบเล็ก ข้างในมีเพียงประโยคเดียวที่เขาเขียนขึ้นมาเมื่อคืนก่อน พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้อภัยพวกเขา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เขาปิดคัมภีร์นั้นลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆดันเรือคายักออกจากเรือแม่ไป ในเรือมีเพียงของขวัญไม่กี่อย่างครับ ลูกฟุตบอล เข็มกลัด และปลาตากแห้งเพียงเล็กน้อย โดยทั้งหมดนั้นเขาหวังว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ แต่ในความเป็นจริงนะครับ มันคือของฝากจากโลกอีกใบที่ไม่เคยมีใครต้องการมันเลย หลังพายเรือออกมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง จอห์นก็เห็นแนวป่าดงดิบที่ทอดยาวสุดสายตา เสียงนกแปลกๆดังออกมาจากด้านในและตรงบริเวณชายหาด ก็มีร่างเล็กๆของคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังยืนมองมาทางเขา พวกเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่ม 2-3 คนครับ ตัวเปลือยเปล่า ผิวคล้ำแดงจากแสงแดด ในมือถือคันธนูและไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย จอห์นพยายามส่งเสียงทักทาย เขาโบกมือ ยิ้ม และตะโกนออกไปว่า สวัสดี แต่สิ่งที่ตอบกลับมานะครับ กลับเป็นลูกธนูดอกหนึ่งที่พุ่งแหวกอากาศตรงเข้ามาทางเขา เสียงลูกศรเฉียดผ่านใบหูของเขาไปอย่างหวุดหวิด และมันปักเข้าอย่างจังไปที่คัมภีร์ไบเบิลในมือของเขา จอห์นมองค้างอยู่แบบนั้น นิ่งและไม่พูดอะไร ก่อนจะค่อยๆยกคัมภีร์ขึ้นมาดูรอยลูกศรที่ทะลุผ่านหน้าพระธรรมแมทธิว จอห์นรีบพายเรือออกห่างจากชายฝั่ง และกลับขึ้นเรือแม่ในตอนเย็น แต่ถึงจะรอดกลับมาได้ เขาก็ไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อยครับ ในบันทึกของคืนนั้นเขายังเขียนเอาไว้ว่า ผมรู้ว่าพระเจ้าอาจไม่ให้ผมออกมาจากที่นั่นแบบมีชีวิต แต่ผมต้องกลับไป เพราะพวกเขายังไม่รู้จักพระองค์เลย ในคืนวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2018 นั้น จอห์นอันเลนเชาได้เขียนบันทึกครั้งสุดท้ายไว้ในสมุดของเขา ก่อนจะวางปากกาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า พรุ่งนี้ผมจะกลับไป และแล้วในเช้าวันรุ่งขึ้น ก็เป็นวันที่จอห์นกลับไปยัง North Sentinel Island อีกครั้งครับ ชาวประมงที่เขาว่าจ้างมาด้วย บอกว่าในเช้าวันนั้น จอห์นตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เขาเก็บข้าวของใส่กระเป๋ากันน้ำ พกเพียงคัมภีร์ไบเบิล มีดสั้น และของขวัญเล็กน้อยที่เหลืออยู่จากวันก่อน เขาพูดกับชาวประมงแค่ประโยคเดียวก่อนจะพายเรือออกไปว่า ผมจะไปพูดกับพวกเขาอีกครั้ง แล้วจะกลับมาก่อนค่ำ หลังจากนั้นเขาก็พายเรือคายักออกไป และหายลับเข้าไปในสายหมอกที่ลอยอยู่เหนือทะเลในเช้าวันนั้น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แต่จอห์นก็ยังไม่กลับมาเลยครับ จนกระทั่งในช่วงเย็น ชาวประมงที่รออยู่บนเรือแม่ ก็เห็นอะไรบางอย่างที่ขยับอยู่ตรงชายหาด ซึ่งมันก็คือร่างของจอห์นที่กำลังถูกต้อนออกมาด้วยคนหลายคนครับ เสียงตะโกนดังแว่วออกมาจากแนวป่า แล้วจากระยะนั้นเอง พวกเขาก็มองเห็นลูกธนูพุ่งลงมาจากท้องฟ้า และมันก็ได้ตรงเข้าไปที่ร่างของชายคนเดียวที่ยืนอยู่บนหาดทราย จอห์นล้มลงในทันทีครับ ร่างของเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่คนบนเกาะจะลากร่างของเขาเข้าไปในแนวป่า แล้วหายไปอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงปืน ไม่มีการตอบโต้ ไม่มีแม้แต่การช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น เพราะพวกชาวประมงต่างก็รู้ดีครับว่า ถ้าพวกเขาเข้าไปใกล้กว่านั้นแม้เพียงแค่นิดเดียว พวกเขาเองก็คงไม่มีโอกาสได้กลับออกมาเช่นกัน หลังจากที่ชาวประมงรีบกลับเข้าฝั่งแล้ว พวกเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทางการของอินเดียในทันที รัฐบาลพยายามส่งเฮลิคอปเตอร์บินเข้าไปสำรวจจากระยะไกล และสิ่งที่พวกเขาเห็นนะครับ ก็คือศพของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่นอนอยู่ตรงชายหาด โดยมีหอกไม้ปักอยู่ข้างๆ และนั่นนะครับ ก็คือภาพสุดท้ายของจอห์นอันเลนเชา ทางการอินเดียพยายามหารือกันอยู่นานนะครับ ว่าควรนำศพของจอห์นออกมาหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ก็คือปล่อยให้ร่างของจอห์นอยู่ที่นั่น อยู่บนเกาะที่เขานะครับ เชื่อว่าเป็นภารกิจจากพระเจ้า แม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะดูเหมือนเป็นการล่มสลายของความศรัทธาก็ตาม บางคนเรียกเขาว่าฮีโร่ แต่ก็มีอีกหลายคนที่มองว่าเขาคือผู้บุกรุก และบางทีนะครับ ทั้งสองอย่างนั้นก็อาจจะจริงพอๆกัน เพราะในท้ายที่สุด จอห์นอันเลนเชาก็ได้กลายเป็นคนล่าสุดที่ได้เข้าใกล้ North Sentinel Island และไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลยครับ หลังจากเหตุการณ์ของจอห์นได้จบลง รัฐบาลอินเดียก็ออกมาแถลงการสั้นๆว่า จะไม่มีการสืบสวนเพิ่มเติม และจะไม่มีใครถูกดำเนินคดี พวกเขาเลือกที่จะปล่อยเกาะนั้นไว้อย่างที่มันเป็นครับ เพราะทุกคนรู้ดีว่าการพยายามเอาร่างของจอห์นกลับมา อาจจะหมายถึงการนำโรคภัยเข้าไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยสัมผัสกับโลกภายนอกเลย โรคหวัด ไข้หวัดใหญ่ หรือแม้แต่เชื้อเล็กๆ ที่ไม่มีผลกับเรา มันก็อาจจะฆ่าคนทั้งเผ่าได้ภายในเวลาไม่กี่วันครับ ซึ่งนั่นก็คือสมดุลของชีวิตที่เปราะบางกว่าที่เราคิดไว้มาก นักมนุษยวิทยาหลายคนเชื่อว่า Sentinelese อาจจะเป็นเผ่าสุดท้ายของมนุษยชาติ ที่ยังคงรักษารูปแบบชีวิตดั้งเดิม ตั้งแต่ยุคก่อนที่จะมีอารยธรรม พวกเขาอาจจะเป็นหน้าต่างของอดีตที่เปิดอยู่กลางโลกสมัยใหม่ เป็นเหมือนหน้าต่างบานหนึ่งที่ไม่มีใครควรจะเปิดมันออก และรัฐบาลอินเดียนะครับ ก็ได้ประกาศให้เกาะนี้เป็นเขตคุ้มครองพิเศษ และห้ามทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว นักวิจัย หรือแม้แต่กองทัพ เข้าใกล้ในระยะ 5 ไมล์ทะเล ทุกวันนี้เราก็เลยไม่มีข้อมูลใหม่นะครับ ไม่มีภาพใหม่ๆ และไม่มีใครรู้เลยว่าตอนนี้พวกเขาเป็นยังไง บางคนเชื่อว่าพวกเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ดี ภายใต้ป่าดงดิบที่หนาทึบ บางคนก็คิดว่าพวกเขาอาจจะสูญหายไปแล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน โลกภายนอกก็จะไม่มีวันรู้ครับ และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาแล้ว เพราะสำหรับชนเผ่านี้นะครับ อิสรภาพอาจจะไม่ได้หมายถึงการมีเทคโนโลยี หรือการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก แต่มันอาจจะหมายถึงการได้ใช้ชีวิตตามแบบที่พวกเขาเลือก บางทีนะครับ North Sentinel Island อาจจะไม่ได้ซ่อนความลับของโลกไว้ภายใต้ป่าดงดิบอย่างที่เราคิด แต่มันอาจจะกำลังซ่อนคำตอบของมนุษย์เอาไว้ครับคำตอบที่ว่าเราควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความลึกลับ ไม่ใช่ทำลายมันเพื่อค้นหาความจริง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเกาะ North Sentinel ทั้งการถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมของจอห์นทั้งคำเตือนจากซากเรือพริมโรส และทั้งลูกศรที่ยิงใส่เครื่องบินกู้ภัย ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของใครกันแน่ ชนเผ่าทำถูกต้องแล้วหรือเปล่า ที่เลือกปิดกั้นตัวเองอย่างสุดโต่งเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หรือโลกของเราควรจะบุกเบิกต่อไป โดยไม่สนใจว่าการไขความลับในครั้งนี้ จะต้องแลกมาด้วยชีวิตของใครอีก คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ และเช่นเคย ระหว่างที่ผมกำลังเล่าเรื่องนี้ ผมได้แอบซ่อนสิ่งผิดปกติบางอย่างไว้ในคลิปนี้ครับ และถ้าคุณตาไวพอที่จะเห็น คอมเมนต์บอกเวลาที่เจอไว้ด้านล่างได้เลยครับ และสำหรับคนแรกที่ตอบถูก ผมจะเอาคอมเมนต์ของคุณไปขึ้นจอในคลิปถัดไปครับ ถือว่าเป็นรางวัลและคำขอบคุณเล็กๆ น้อยๆสำหรับทุกคนที่ตั้งใจรับชม และอยู่กับผมมาจนจบเรื่องนะครับ และนี่ก็คือผู้ชนะที่เจอ Easter egg ของคลิปที่แล้วเป็นคนแรก และก่อนจะจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง podcast yamyen และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ครับ และสำหรับวันนี้ผมตูนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ